โอ้โหพี่น้องนี่กล้วยไม้ของน้าเล็กฮะนะ ก็เป็น กล้วยไม้สายพันธุ์ว่าตระกูลช้าง นี่ก็คือ กล้วยไม้ที่ชื่อว่าเอื้องไอยเรศนะฮะ น้าเล็กปลูกไว้เกาะในสวนของโรงพยาบาลแล้วมันโทรมมากๆนะก็เลย ย้ายมาอยู่ใน โซนของ หลังแฟลตเรานะ เดี๋ยววันนี้จะจัดการ เปลี่ยนเครื่องปลูกกันดีกว่า
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กก็ มาจัดการกับกล้วยไม้นะของน้าเล็กหน่อยหลังจากอนุบาลไว้ นานแล้วนะ คือที่จริงพวกนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กาบมะพร้าวหรอกแต่ว่า มันหน้าแล้งน้าเล็กก็ต้องการความชุ่มชื้นก็เลยใช้ กาบมะพร้าวในการที่จะ วางไว้ มันจะได้ ทำให้รากไม่แห้งเกินไป เราเอาออกแล้ว จัดการ ตัดรากไปเลยนะ รากที่มันยืดยาวไป นี่ ตัดไปเลยฮะ แล้วยกขึ้นมา นี่ฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันก็จะมีบางส่วนที่รากกำลังเกิดนะก็ปล่อยทิ้งไว้ไปเลย แล้วก็ตัดแต่งลำต้นสักหน่อย มีบางส่วนก็จะมีรากที่มัน โอ้ลำต้นมันตายแล้ว นะแค่นี้พอเดี๋ยวนั้นเลยก็จะ ผูกกับ เครื่องปลูก เนี่ย เครื่องปลูกนั่นเลยก็เตรียมไว้ละ เป็นไม้นะ เป็นไม้ธรรมดาไม้ท่อนเหมือนกับไม้หน้าสามนะเราจะไปผูกไว้อย่างนี้เลย ง่ายๆ อ๋อโอ้โห ตัดไปเลยไม่ต้องเสียดายรากเก่า รอรากใหม่เลย คือปกติรากเขาจะต้องเขียวเข้มนะ ตอนนี้รากมันอ่อนเพราะมันซุกอยู่ใน ไอ้กาบมะพร้าว เดี๋ยวนะเล็กก็จะผูกติดกับตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวจะใส่แค่2ต้นพอ อุปกรณ์นี่อุปกรณ์ที่ใช้ผูก เป็นตัวนี้เลย เชือกฟางธรรมดานี่แหละ ไม่ต้องอะไรนักหนา มาอย่างนี้เลยนะ ก็ ใครที่คิดจะผูกกล้วยไม้ก็ลองดูนะ ผูกรัดตรง ลำต้นที่มันแข็งๆนะอย่าไป ผูกรัดตรงลำต้นอ่อนๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปบาด ไอ้ตรงลำต้นนะทำให้ลำต้นเน่าได้ เนี่ย ผูกยึดให้มันแข็งแรงแล้วก็ รัดให้แน่นเลยนะ นี่เลยผูกรัดตึงแน่นเลย แค่นี้ก็อยู่แข็งแรงแล้วนะเนี่ย อาจจะผูกเสริม อีกสักส่วนก็ได้กันมันเคลื่อนกันมันโยก เราก็วางตำแหน่งที่ว่าเหมาะสมให้เหมาะสมก็แล้วกัน ไม่ให้มันรบกวนกัน พยายามหามุมสวยๆให้เขา ลงต่ำนิดนึงก็ได้ ก็เหมือนเดิม เชือกฟาง แล้วก็ ประหยัดเชือกฟางกันหน่อยนะ ตัดครึ่งแล้วยังแบ่งครึ่งอีก อะไรวางบนขาเลย เราดึงเชือกให้ตึงนะดึงเชือกให้ตึง แล้วเราก็ผูกไว้ รัดตึงให้แน่นนะ ก็อยู่ระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะผูก นี่ ให้แนบอีก ทีหนึ่ง ก็ ตัวนี้มันยาวก็เลยผูกสองข้อนะ ลองดูนะลองยกดูว่าถ้าน้าเล็กจะแขวน เนี่ย เห็นไหม ก็สามารถที่จะแขวนได้ รากของเขาเนี่ย ก็จะพยายามมันจะพยายามใช้ความสามารถของมันเองคือ หาที่เกาะเอง เขาต้องการที่ยึดที่อาศัยนะ เป็นนิสัยของกล้วยไม้อยู่แล้วคือต้องใช้รากในการ ยึด กับต้นไม้ต่างๆ ตัดแต่งให้สวยงาม นี่แหละ
ก็ สำเร็จแล้วนะน้าเล็กก็เอามาแขวนไว้นะ ไว้ตรง โรงเรือนนี้นะก็ รอให้เขาฟื้นตัวสักนิดหนึ่ง นะ แล้วให้รากเขาเริ่มออกเริ่มเดิน รากเริ่มแข็งแรงน้าเล็กก็จะเอาไปไว้ ในโซนที่โดนแดดเต็มๆเพราะว่า ตระกูลนี้เขาชอบแดดเยอะพอสมควรนะตระกูลช้างนะ หรือว่าเอื้องไอยเรศเนี่ย และตรงนี้ก็มีกล้วยไม้ถือว่าหลากหลายเลย โอ้โหนี่ออกดอกอีกแล้วนะ นี่ฮะ ก็จะ ทำให้โรงเรือนตรงนี้คือ เรือนกล้วยไม้ คอยดูกันว่า จะเป็นไปได้แค่ไหนรอลุ้นกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาชมการ ย้าย เอื้องไอยเรศนะจากที่อนุบาลไว้ในกระถางเริ่มสมบูรณ์แล้วก็ มาปลูกใส่ ต่อไม้ขอนไม้นะหรือว่าท่อนไม้ ให้อยู่แบบ ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดอีกชิ้นหนึ่งนะเล็กก็ผูกใส่ขอนนะเนี่ย
นี่ ครับผมสำหรับ
รวมกัน2อันเลยนะ ใส่ ขอนไม้ เล็กๆนะแขวนไว้ เดี๋ยวให้มาดูอัน ก่อนหน้านั้นนะนี่ น้าเล็กเอามาผูกเกาะ รากเริ่มเดินแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ ราก เริ่มเดินแล้วเริ่ม ออกรากแล้ว แสดงว่า เริ่มสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวค่อยลุ้นกันว่าจะได้ชมดอกกันหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหมฮะต้นนี้สารพัดกล้วยไม้เลย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ